โอ้ยหนีใครนั่น ฟังรถ เอาไปไหนมานี่เลย ไม่รู้ลูกของเล่นเปล่าไปเร็วไปเร็ว ไปไปทางนู้นเฮกอย่าลงน้ำมันเลอะเอาลูกเลี้ยวไปทางนู้นไปขึ้นเขาไปขึ้นเขากัน ขึ้นเขากัน ขึ้นเขากันเร็วไปเร็ว เอาเอาเอา ไปแล้วนะ นี่ทางนี้เลย อะไร ทำไมออกัสถึงไม่ขับรถอะ ทำไมถึงไม่ขับ เฮ้ยระวังนะมันมีกุ๊กกุ๊กกู เฮกอย่าเข้าไป งูกัดไข่มึงก็มาเร็ว ไปไปเราไปกันเลยดีกว่าเราไม่รอเฮกแล้ว เฮกออกมาดิ
เดินอะไรดิรถฉัน รถมาแล้ว
หมอนันนันนัน นัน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  น้องเฮกมาแล้วครับน้องเฮกมาแล้วครับ
สองสามไป
พอไหมไปเลย
ไปเลย
ไปเร็วโอ้ยสีแดงแรงมากเลยครับ สีน้ำเงินที่สองนะครับ เฮกทำไมช้าจังอะ แพ้ออกัสว่า ไปแล้วไปแล้วแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วโอ้ยยาแรงปลายเว้ยสีชมพูแรงปลายเว้ย สีแดงรอบปลายไม่มาเลยอะ ไปแล้วเอาเข้าป่าแล้วหนึ่งครับเข้าป่าแล้วหนึ่ง เอาถึงเส้นชัยแล้วไปเร็วกลับ เฮ้ยเอาเร็วเร็วเร็วกลับลูกไป เอา แล้ววิ่งทิ้งรถแล้วเฮก ไอ้ยะ เอาเติมมาเติมน้ำมันกันเหรอครับ เอาเด็กๆมาเติมน้ำมันกันเหรอครับ ให้เอาน้ำเอาน้ำให้ให้เอากัดกินด้วยน้ำเปล่าลูกหยิบน้ำเปล่ามาขวดนึงให้เอากัดไป
เอาน้ำไม่กินน้ำอยู่
ไหนอ่ะ อันนั้นไม่ใช่น้ำนั่นนมเอาน้ำเปล่าให้เอากัดไป
น้ำที่บ้านไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินด้วย
เดี๋ยวเร็วออกมาเร็ว
กินด้วย
เอาเห็นไหมดูเพื่อนกินน้ำเปล่าตัวเองกินอะไร
กินน้ำคะ
แล้วทำไมต้องกินน้ำโค้กอ่ะ
น้องกัด ไม่ต้องให้น้องกัดกินนะน้องกัดกินไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอกินก่อนหาพี่ปอมา หมดมาแล้วอย่าวิ่งเอานะ น้องกินช้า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 ๆเดี๋ยวสำลักน้ำ
เอาเดี๋ยวเราเติมพลังกันเสร็จก่อนนะครับ
น้องกินไม่ได้นะ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ห้ามให้การกินน้ำที่ปาก
ต้องใส่รองเท้า
เอาเดินไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ อ่ะไม่ หยุดเค้กออกไปไปปั่นจักรยานเล่นสิ เล่นกับน้องก่อนเด้งออกไป ไม่ ไม่มาเล่นด้วยนะ ไอ้ก็มาแล้ว
เอา
ดูดู ไปไหน เอ้ย จักรยานเค้ก